นี่ครับเจอเพื่อนหลอดอีกแล้วมาเปลือกไก่เพื่อนอีกแล้วมื้อนี้ ตัวเดียวก็พอมึงหลายตัวแท้ ครับบรรยากาศ แต่น้องโควิดไงหรอบ่ ปล่อยด้วยโตนมันโอ้
ฮะ
จังนั้นก็เป็นหม่อมถนัดแดกโต ดราม่าอีกแล้วยาก
มาครับโอ้ไก่เหลืองงามอีหลี เดี๋ยวตัวหนึ่งเขาสิผัดกะเพราไก่บ้านครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งเขาสิย่างกับตำบักทั่วใส่บักกอกแซ่บๆ หมดว่า ทุกคนไก่ช่วยกัน ไก่นี่ลวกง่ายผมมือลูบๆมันจะออกเลย แต่ลวกโดนมันจะเปื่อยนะ มันออกบ่ได้ เดี๋ยวก่อน ลวกอยู่ป่ะ นี่ดิลวกออกง่ายอีหลีครับผมคนลวกเป็นได้นี่ ขนุนก้นมันโอ้มันได้อยู่ เล็มช่วยกัน
หนังมัน ครับหนังหลอก
นี่ครับ โควิดไงล่ะ มาตอนสุดอันเฮ็ดปลาสวาย หมกสุดมั่วๆตอนนั้น
วิทย์แล้ว รอดแล้ววิทย์แล้ว
ว้ายโควิดจะมาอีกรอบนึงนะ ต้องดูออกสีง่ายครับมันเป็ดเมื่อไหร่อยู่นี่
บ่ได้กินง่ายเลยเป็ด
เราเพิ่งเมนูเลยครับผม โดนเจอกันเทีย เสียสองชีวิตเลย นี่ครับระวังทำไก่อยู่ เดี๋ยวสิมาหาเก็บ ผักส้มสวนไปน้ำครับผม ปลูกพริกครับผม ต้นเอียงเนาะนี่ ผักหวานด้วยนี่ เห็นหยอดจังหูครับผม ผักหวานก็ปลูกได้อยู่นี่มาตรฐาน ผักอีตูก็ปลูกไก่ครับใบกะเพราแค่นี้ ครับผักอีตูครับนี่ กำลังเห็ดสวนหมักทันนะครับผม ไทยเขาจะนิยมปลูกทันกัน ยิ่งเด็ดยิ่งปรุงเลยมันงามแต่ผมมักใบใหญ่จริง แสดงว่าเซียนกะเพราของแท้ปลูกได้ใบใหญ่แบบนี้ หอมมากครับผม เด็ดเลยจ้ะ อันนี้เพื่อนเด็ดไปกวนนี่เด็ดตามก้นเขาครับ ก็เลยว่าเขามาถ่ายเพิ่งจะเพิ่งเก็บเอง ทำนี่ก็พอกะเพราไก่บ้าน รอเบิ่งครับผม เพื่อนหลอดนี่มันเซียนทางผัดผัดทอดทอดครับผมดัดแปลงได้เบิดเลย เดี๋ยวรอเบิ่งเมนู อันนี้มันคอกเลี้ยงหนูคนนี้ฟาร์มหนูกำลังเพาะพันธุ์กันอยู่ช่วงนี้ กำลังเรียนรู้มันเลยท่านขยายพันธุ์แห้งอยู่
ยังบ่ท้องเลย
ยังบ่ท้องอยู่ เสือหนูหมันมาว่านี่ นะเอาไก่ไม่ล้นกันครับอาทิตย์นี้ กำลังก่อไฟ
นั่นดิ
ไก่ลกคนเรียบร้อยแล้วเบิ่งความสวยงาม โอ้โห ผัด ตัวหนึ่งแล้วก็ย่างตัวหนึ่งครับผม มาครับล้นขนบัวออกความหอมพร้อม ไก่พอดีกินครับจั่งซี้นี่ กำลังกินนะนี่นะ ตรงนี้ตะแกรงอยู่เพื่อน ตะแกรงห้องก่อนเนาะ ต้องวางได้ ยังบ่ฮ้อน นี่ครับ นี่ขั้นตอนที่ดี ถ้าเป็ดต้องเอาตะไคร้มาถูพร้อม เพราะว่าขนมันหลาย แต่ว่าไก่นี่ค่อยเล็มออกได้มันใหญ่
ได้หมดละ
เนาะ
ไก่น้อย
สุดยอดเลย คุณหลายๆ ครับ บ่ได้เจอกันโดน
ส้นแก้วสิได้บ่
ได้ ไปผู้สาวกัน ผู้สาวมาทางหลัง ผู้สาวปะ เรื่องอย่างเงียบ มาครับผม ล้นขนมาเรียบร้อยแล้ว หอมๆ แล้ว เดี๋ยวมาคั่วครับ ตัวน้อยเขาสิผัดกะเพราไก่บ้านครับผม หุงข้าวพร้อมนะเพื่อน
หุงบ่
หุงตัวจั่งแซ่บ อันนี้ย่างตัวใหญ่
ย่าง
ข้าวเหนียวเฮาหลายบ่ซะ เอามาติ๊บหนึ่งนี่นะ พออยู่หรอก
ผมเอา
เล่นเล่นแก่ข้าว ทีเด็ดเฮามีลังบีมใส่พร้อมนี่ครับผม เยิ้มๆ เลยล่ะ ใครอยากแข็งเบิดคืนต้องใส่พร้อมเด้
โอ้
นี่แก่ข้าวกันครับผม นี่ครับ พอดีได้หนังท้องปลาสวายมาสู่ทอดอยู่ครับผม ทอดใหม่ๆ เลย มาเติมซะก่อน มาที่นี่สูตรลังมิมนะ โดดนิ้วซะก่อน ตอนนี้เรากำลังเตรียมแกะกระเทียมพริกกัน โอ้ย หวานปานนั้นบ่อยู่นี่
เพิ่งคือเก่งเถอะ หา
ครับ ขอบคุณคุณพ่อครับผม เพิ่นโดนได้พ้อกัน เพิ่งได้ออกมา 2-3 เดือนว่าซั่น แสดงว่าดวงสมพงษ์กันยังเห็นกัน เด็ด เอาลองเบิ่งกันนะเพื่อนนี่ ของฝากนี่
บ่ได้พ้อตั้งโดน ส้นแก้วสิได้บ่เขาว่านะ
นี่ครับ ที่เด็ดเอามาฝาก ถุงใหญ่อยู่ ทอดเรื่อยๆ เลย แต่ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ค่อยกินเนาะ มันแพ้เอ็นแพ้เส้นเพิ่น เป็นจั่งใด
ว่าง
เบิ่งยากันยุงขดใหญ่ดีครับ จั่งสิเอายุงอยู่ สองตัวนี่ โหลดเทียสองบ่อยู่นี่ โอ้ ยังแยกออกไป
น้ำบ่ล่ะ
ครับ อยู่ท่งอยู่ฐานยุงมันหลายครับผม แต่ว่าอันนี้หมักได้แซ่บดี ซิมไปเมื่อกี้นี่สุดยอดครับผม หนังท้องปลาสวาย ปิ้งก็ได้ทอด แต่ว่าทอดนี่ล่ะแซ่บอยู่แล้วผมว่าสุดยอด เบ็ดตึ๊บ ค่ำมาแล้วครับผม นี่ มานี่ยังได้ต้องได้หุงข้าวเจ้าแบบโบราณครับผม แบบในตำนาน เจ้าหอมๆ ใหม่ๆ
เข้าโตเมื่อ
ตำแต่กระเทียมครับช่วงนี้ ครับนี่ครับ ตัวที่เขาสิผัดกะเพรากัน ไก่บ้านผัดกะเพรานี่ที่เด็ดเลยแหละครับผมเครื่องในเต็มๆเดี๋ยวสิสับครับ
อันนี้บีเด้อ
ขม
โอ้ย
มองนี่บีเด้อ
เดี๋ยวว่าบีออกบ่
เอาเป็นหยัง ไปต้มให้ลูกน้องครับพวกเป็นกระดูกนี่สุดยอดเลยล่ะ
แม่น
กะเพรานี่จัดเต็มๆแบบนี้แหละแล้วก็เหลือลักเอาเมื่อพร้อมหอมดีมากครับผม
เลี้ยงไป เอาไปรวดหมด
แล้วก็สูตรพริกสดผสมพริกแห้งเราดินี่ ตำไปเลยควรออก พริกแห้งแบบบ้านๆพร้อมรับรองครับผม แสบลิ้นจวดๆ
นี่แหละ บ่ได้พ่อต้องโดนส้นแก้วเสียได้บ่
นี่แก้ว
จัดไปเพื่อน เอาลองเบิ่งครับผมสับเนื้อไก่กันก่อน โอ้ตัวน้อยๆนี่ก็ได้หลายแท้จวดเลยตัวนี้ ตัวย่างเขาเป็นไงล่ะมักหรอบ่มาหมักสู้เด้อ
ตัวอย่างท่านไหนมักอยู่
ครับ
โอเค
เดี๋ยวค่อยมา
ใส่ เสื้อ ไม้ไผ่หนีบเลย
เขาบ่ไหม้หม้อบ่เขานะ เงียบนี่แสดงว่าไหม้แล้ว
ทำไม
นี่ล่ะเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กน้อยมันแซ่บ
สูตรเสียงเพียวอ่ะ ไอเสียงเพียว ไอเสียงเพียวนั่นได้กัน
ในการดีนะ โอ้พริกสดพริกแห้งกระเทียมสิเยอะครับเชฟเพื่อนหลอดนี่
ครับ ถนัดต่ำอยู่แล้วครับ
โอเค
ต่ำครับ
นี่พอใจ
เต็มห้อง
นี่ครับเนื้อไก่บ้านเขาสิสับแต่ว่าเครื่องในสิโอ้ยเด็ดมาก สด
บ้า
แข็งลงอันเดิมไม่ต้อง
คือเฮ็ดให้คักแท้ล่ะ
นี่ละมักแบบนี้นะเพื่อน มาครับกระเทียมลงไปแล้ว มีพริกนิดหน่อยเพราะว่ามันติดในโคก โอ้ใส่มือเลยของแท้
ใส่เลยครับ
เอาที่นี่
อย่าว่าอย่าด่ามาเด้
มาด่ามานี่ล่ะแม่พาเฮ็ดกินแบบนี้ล่ะท่าน
พอแม่เฮาเฮ็ดพาเฮ็ดจังซี่เด้
แม่น แล้วจะไปบ่ายของเขาด้วยมันแสบ
โอ้
หมายคนจะกล่องเขา สิไปเว้าอีหยังเขาค่ะอยู่
เอาถ่ายคลิปอยู่ครับผม
โอ้อี ห้องเจ้าของติ
จากอีหยังมา
เอารสดีครับผม
เจ็บหัว
สุดยอด
ก็แห้งแซ่บแล้ว
ตายเด็ด
ตีลงไป
ใส่กระเทียมพอบ่นั่น
งาน
รสดีครับ
ทีเด็ด
เออพอ
โอ้ใส่อีกแน่เว้ย
โอ้โห
บ่
เห็นอยู่
ใส่อันขาวๆนะบ่นี่
โอ้ยพอ
เอาเบียร์ใส่น้ำติล่ะ
นี่ครับซอสเอามาฝาก ซอสนี้มีแต่คนติดใจเด้นี่
ยังเหลือ อีย่าง
มักย่างอีหยังนี่สุดยอด
บุย
อีย่างอีย่างหมดเลยมื้อนี้หมดเลยมื้อนี้
บีบใส่รส
เดี๋ยวหามาใหม่หามาใหม่มื้อนี้บ่ได้เตรียมพร้อมเมนูสิ
หมดเลยมื้อนี้
มาจัดแบบผัดๆแบบนี้
ถ้าอยู่ บ่ได้พ้อตั้งโดนส้นแก้วเสียได้บ่
นี
เบอร์
่ ครับที่เด็ดกันสุดยอดเลย
นี่แหละสไตล์นู่
ต้องห่วงคือแก้วอย่างเดียว ยังอีกซีอิ๊วดำ นี่มือคลุกเตรียมพร้อมแล้ว
เรื่องสีครับ
เพิ่มสีสัน
เอาอีกได้ไหมติ
เห็นเฮานี่เข้มกว่านี้แหล้ว
เอาละบ่
บ่ใส่น้ำปลาบ่บ่ใส่เนาะมันซอสมันแซ่บอยู่แล้ว ใส่มันให้หนังมันเยือบๆจักหน่อยอ๋อคลุกไปทีนี้ โอ้ยสมบูรณ์แบบเลยมื้อนี้ ตาลนิดนึง ไก่บ้านพร้อม
อ๋อแต่งตัวเรียบร้อยครับผู้คัน มื้อนี้คือยิ้มแย้มแท้มื้อนี้
โสดนะครับผมโสดเด้อ
เสียงามพร้อมเด้
โสดครับโสดครับ
นี่คือยิ้มแย้ม
หาคนคุ้มอยู่เย็น
หน้าใสครับมื้อนี้
มันเป็นหยังคือยิ้มแย้ม
บ่ฮู้ บ่ฮู้อ่ะคือว่าจังได
บ่ สิ
นานตาเล่นกับพี่มนต์นะจ้า
นี่เหลาไม้ไผ่ไม่ไหม้เลยครับผม ขึ้นหีบเลยล่ะ
เอาอย่ากอดติล่ะ
หิวแล้วนะครับ
มาเบียนน้ำวนมาหยอกแต่เบาๆโคตรสึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสีแดงเจ้าไข่แดง
นิดนี่น้ำหมักมาทาต่อครับผม โอ้สูตรนี้เด็ดมากเลย ซอสที่เอามาให้แล้วก็เด็ดอยู่แล้วครับผมมักใส่ย่างใส่หยังก็แซ่บ เดี๋ยวหามาให้เพื่อนต่อครับผม ข้างบนสูงๆเลยจัดได้สวยงามมากเลย ความแซ่บบ่ต้องห่วงครับเราเบิ่งผัดกะเพราต่ออีก พริก โอ้สิได้เด้อเพื่อนนี่สุดยอด ปีกเริ่มใหม่แล้ว
อันนี้
จัดไปเด้อจับให้
กดเทียนเขาเลยไอ้
เออนี่ล่ะยัดเข้าท้องเลยนี่ เด็ดครับผมหอม
เฮ้ย ไก่น้อยแซ่บด้วยละ
โอ้ยกำลังสวยเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาไป พลิกเบิ้งนะ หมุนครับหมุน ไก่หมุนครับผม
หอมเลย
ได้ไหมแม็ก
มาครับเริ่มแรกด้วยผัดเครื่องในก่อนโอ
ที่ซื้อนะเพิ่ม
้สูตรเราเพิ่มด้วยนี่ เครื่องในขันเฮาบ่ผัดก็ล้วนก็ได้ครับผมสิดับคาวได้
นี่ถอดเลย
เอออันนี้ทอด แล้วก็เอาขึ้นมาพักก่อนนะเราเบิ่งสูตรเชฟเพื่อนหลอดครับ มาเบิ่งพริกกระเทียมครับผมเต็มกระทะ
สูตรไอ้นุ่งครับ
นี่แหละครับยังสะใจ
เอาแบบสะใจเลย
ต้องน้ำมันหน่อยๆพร้อมสูตรผม หัวแห้งๆ
ตายห่าแล้ว
นี่ครับไก่บ้านสับทั้งหนังทั้งเนื้อแบบเอ็นๆแบบ
เป็นพี่บอกอันนู้นเป็นพี่บอก
เอออันนั้นละ ไอ้ก็บอกไปน้ำเพื่อนละ
เฮียท่านโอ้ยเฮียหมดแล้วครับ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นไก่บ้านทั้งตัวเพื่อจะเลี้ยงได้เด้นั่นนะ
น้ำมัน บ้านเธอ
เอารวด
เนาะ ตามสูตร กะเพราไก่บ้านครับผมชอบมากเลยเมนูนี้
บ่ได้เสียดาย
หอมครับวะ
โอ้ย
หอม
น้ำ
เยอะพระเจ้า
เลย
ซุปใส่บ่
เยอะ
โอ้ยตายจามแล้ว
หอมครับว่าหิวข้าวผม
น้ำลง
เขาขัวหอมครับผมหอมมากตอนนี้มาครับผมที่นี่
เมียนบ่
ไก่ย่างเข้ามาแล้วเมนูเด็ดที่หนึ่งครับ เมื่อกี้นี่ผัดกะเพราเขาเบรกไว้ก่อนครับผม เป็นยังอุบิเหตุ บอกเขาถากไก่ย่างเขาสูก็ซื้อนี่ละที่นี่ ในซิมให้เบิ่งครับ
โอ้ยน้ำจิ้ม
เพิ่นทาซอสแล้วก็
โอ
ที่เอามาฝาก้กันซอสแบบนั้นนะครับที่ผมมาฝากเพื่อนยังผิด
น้ำจิ้มบ่มีเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขากินกับ ผัดกะเพราแรงๆก็แซ่บแล้วล่ะ
นั่นตีเนาะ
มาครับตัดเครื่องก่อนสูตรเพิ่น สุกบ่เดี๋ยวขอเบิ่ง สุกดีครับผม โอ้ย นี่ละเอาไว้เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆเลยเดี๋ยวสีกันแบบสนั่นเมืองเลยครับผม ปาดแม่ ซิมได้บ่นี่
มันก็ดราม่าอีกบ่สุกบ่ว่าแล้ว
สุกบ่ มันเป็นสีของปอดด้วยครับนี่มันที่เป็นแดงก็ซื่อแต่น่าสิสุก
บ่สุก
อุ้ยหอมกระเทียมหอมเครื่องมากเลย แต่ก็ใช้ซอสนี่ย่างมันเป็นซอสเทริยากิครับผมมันที่สุดยอดมากเลยล่ะ จัดได้ครับผมฉีกเลย
หนึ่งสองสาม คือแต่
มูนปุ๊บ
เฮียแล้ว มาครับประเทศนี้หนึ่งสามรวดสิซิมแล้ว นะครับ
ซิมเลย
โอ้โหทั้งหมดไปก้อนแล้ว
โอ้
ว่าเฮ็ดเจียวว่าซั่น
ยเนาะ
เออธรรมดาครับผม
แต่ว่า
แต่มันที่เป็นเลือดด้วยครับผมแซ่บมาก
เธอชิมดู อร่อยมาก
เอายังไม่กินอีก
โอ้โหเลือดเต็มเลย
ถ้าไปเยอะ
ผ่านแล้ว
ใกล้จะยืนยังแบบเลยใส่เจ้าของก็เป็น
โอ้โหเลือด มันเป็นขรุขระนิดนึงนะครับเพราะว่าวิสกี้ทำให้เรารุนแรงกันมากเลย ใส่ ซีอิ๊วแล้วเมื่อกี้นี้ กอจนเบิดขวดเดี๋ยวเอามาฝากใหม่ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็เตรียมไว้นะน้ำปลาสูตรน้ำเพิ่มพร้อม ซอสหอยใส่หรอบ่ เอา นี่ครับครัวทงนาครับผม ว่ากันบ่ได้ครับผมแบบนี้สุดยอดแล้วอยู่นอกบ้านแล้วมีไฟฟ้าพร้อม
โอ้เนาะ
ออกมาหาโลครับจึงถึงกัน
โลด
เอาเป็นหยังใส่เลย
เจ้า
เอา
ใหม่เรื่องหลังเรื่อง
เอาเป็นหยังมัน ดับอาทิตย์นี้ นั่น สูตรเพิ่นสิปรุงไปเรื่อย
อืม
ขอย่านมันใหม่นะก็ใหม่
หาหยังครับ
คนเลย
พี่น้ำนองเขาบีเขาเชิญเขาถือไปแล้ว โอ้ซอสหอย เหียเบิดประเทศนี้
ไม่ถึงทางเดียว
เหี่ยมัด บ่เป็นหยัง
ไม่ใช่อยู่
อ๋อนี่แหละครับผม
หมดแล้วของไอ้นัวเอามาให้นะหมดแล้ว
เดี๋ยวมาให้ไหมมาให้ไหมครับ
ไม่เปิดไฟหรอครับ
เราถนัดเมนูนี้เลยจัดให้เพิ่น เอาพี่เสียบนวดซอยผัดอยู่ พุ่น
ไอเปิดไฟเนี่ยครับ
พุ่นพุ่นพุ่น
เปิดไฟเลย
มา
เป็นแนวใดเนาะกะเพราไก่บ้าน
ใส่บ้านนี่ดิ
ไก่ป่าดอกนี่อยู่ป่า เอาเราผมว่าถ้าเบิ่งตอนกินแล้วครับผม เบิ่งตอนเฮ็ดนี่คือขรุขระหน่วยหาหยังท่าน
กะเพราไอ้
ใบกะเพราบ่
กะเพราก็ว่ากะเพรา
แต่ ไปฟังเสียง
เรียบร้อยเฮียแล้ว มากะเพราที่ยำลงไปแล้วครับ สองต้นผมไปเก็บต้นหนึ่งแล้วเพิ่นเก็บมาเพิ่มมาดี
ไปแม่โควิด ให้มึงวิดเด้
เอานี่แหละกะเพราไก่บ้าน บ่แม่นสูตรมั่วแล้วสูตรเมาๆครับมื้อนี้เบิ่งตาก็ได้จักนิ้วนี่ท่าน
หอมซอส
ฮะ
หันหน้ามาแหน่หันหน้ามาแหน่
ฮะ
จักนิ้วนี่ โอ้ยหันละโยกอยู่โอเค เอาเชฟโนดูแลครับผม
ไม่ใช่ได้หรือคือมอไซค์กู
เอาซิมพร้อมเด้อ
มอเตอร์ไซค์
เบิ่งตาอ้ายหมู่พอมันไหวแล้ว
เออถ้าไปร้านขาใส่ครับกูกินเหล้าก่อน
มึงอย่า เอาไปลงได้มึง
กูซีเมาจัดการ
เอา
แค่เราบ่โอ้แสดงว่าปรุงพอดีเลย
สี่สามจนถึงนอน
น้องเขาผ่าน
เออ ถ้ากลับ
โอ้หอมมากเลยเอาขวดแหม
ไปกับบริการ
เนี่ยผู้ใดเว้าอีหยังกันว่าอย่าเว้ากันว่าซั่น
ยำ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 อยู่อีหยัง
นี่ไก่ประตูเขาแก้ปัญหาด้วยการทอดไหมครับผมสามมุน
แค่จับเลย กินไหนดิ
นั่น
มาครับอาทิตย์นี้เดี๋ยวซิมกะเพราไก่ อันนี้เชฟรสปรุงเพิ่มนะครับแต่ว่า เชฟหลอดกับเชฟแซ่บหมดละ
บ่เป็นหยัง เอาค่อย
นี่ครับมีการใหม่ยังน้อยนี่แห้งหอมนี่แบบนี้ เด็ดมาก มาครับซิมให้เบิ่งครับผม
ไปเลยตีคิวไปเลย
มาครับ กะเพราไก่บาท แซ่บมากเลยสุดยอดกะเพรามันหอมแรงมาก รสแตงครับ
โอ้ยอยากได้จะคำเลยเนาะ
มันมาสุกเลยเพื่อน สุกอยู่สุกอยู่ครับผม ผมสอดเครื่องในสอดข้าวเดียวเนาะ
โอ้ยอย่าให้เขาดราม่าอะไร
เรียบร้อยทอดไก่กันเลย โอ้เด็ดมากเด็ดมากไก่บ้านมันเนื้อมันเด้งดีครับผม มันกึดๆแบบเข้มข้นนะ ใบกะเพราแบบโคตรแซ่บพริกแห้งพริกสด
เออซีเมืองซีเมือง
เอาไว้ไม่เห็นไหม คุณน้ำหยาดอ่ะ ปรับสิ เออกินโลดพี่
เออ ซีเมือง
ไปเลยครับผม
เออกินรถกินรถ
ไม่ต่ำบางทั่วไม่ต่ำเลยพักกันเมาเบิด แล้วเด็กกันยังมุนอุดปุ๋ยอยู่ ครับ ถอดหนังทองปลาสบาย
เอากินนะ กินเลย
อยู่ที่มักเจ้าอยู่
เค็ม
ที่ทำเดี๋ยวให้กิน
มักยางแซ่บมันทอดหนังทอง
อยากค่ะ
แต่มาถุงใหญ่อยู่ให้ฝากเพื่อนหน่อยไปจะทอดกิน
ครับผม
ให้รอบหน้าจะมาเอาปลาก้อยอยู่หนองสระน้ำ
บ่ได้พอตั้งโดนส้นแก้วใส่ได้บ่
เนาะ นั่นไง
ก็จับนี่
จาน
จับนี่ดีๆ จับดีๆกินดีๆ
ทอดหนังทองกว่าซอยสุดยอด
จับไว้ให้ เข้ามา โอ้ยกินโดดโอ้แสดงกันแล้ว
ฝีมือฝีมือผักเพราเลย
สองคน
จับ เหมือนเขาเต็มหมอครับผม นะ
ตั้งหัวล้อไปเห็นโอ
ม้วน้ก็
ยไฟ
ไม่ระบบ
เบิ่งอยู่นี่บ่ถาไปแล้วกันเบิ่งเอาเขาใหม่ๆให้เบิ่ง
จับไปเลยครับ
แซ่บปะ
แซ่บมากครับผม
ไอ้ขึ้นเลยนะไอ้
แซ่บมากว่ะ
ที่ตั้งเนาะ
น้องก็บอกเขือ ถั่ว มาเลยครับไพบ่หิวนี่
ทงนาทงนา มาเถอะกับบ่พร้อมอีหยังกับบ่พร้อมแม่นบ่ล่ะอยู่ทงนาอยู่แล้ว
จังหวะนี้บ่ได้แล้ว
น่ะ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 ขั้นบอกน่ะมีแต่ยิ้ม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 พุ่นเลยไอ้หนู
บ่เกี่ยวเรากินแล้ว
โดย
ไม่รอใครแล้วนะ ครับส่งถ่ายแล้วก็ชิมทอดไก่กันต้องเอา ผัดได้หลาย
จะเขาหัวล้อไปเลยเนาะ
กะเพราไก่มันที่หนึ่งอยู่แล้วครับผม ถึกใจ แซ่บมาก
ขาดทอไข่ดาว
เหมือนตายมั้งอ่ะ
ข่อยบ่ ข่อยเป็นคนตาตีบ
คำครับอีกคำ
เป็นคนญี่ปุ่น
แต่มาไก่กะเพราอยู่นี่หอมมากเลย อุ้ยเด็ด
ผู้ใดว่าจังไสก็บ่ได้สนใจละ
ครับผม นี่ละ บ้านเฮา
แล้วตัน
ได้ทุกอย่าง
ข้อยก็ว่าแล้วตัน
หมายความว่า
จะว่าแล้วตัน
โอ้โห เด็ดแล้วบัดทีนี้มา
ฮู้จักว่าแล้วแต่
ไก่ย่างกลายเป็นไก่ทอด
เอาข้าวใส่ เอาข้าวใส่
โอ้ย เด็ดมากเลยเนี่ย
จะว่าบ่สนใจ
เดี๋ยวหาหม่องบ่มีเนื้อก่อน หาดากก่อน นี่
เอาตัวให้มึงรอดสักวัน
<laughs> นี่ได้ดากแล้ว
เออ
อุ้ย ไก่ย่าง ดากไก่ตี
โอ้ย
ดากไก่บ้าน
โอ้ย
สดข้าวเหนียวแซ่บ
ปานนั่นบ่อ้าย
กินทำไม
แต่ผมไม่รู้ว่าผมยอด อู้ มาหามาก
เราเด็ดบักพริก
ป๊าด กูจักซิมเด้
บ่กิน เอาอีก กูเลย
คือว่าแซ่บ ข่อยเป่าได้
บ่ต้องเป่า บ่ฮ้อน
บ่ฮ้อน
เออ
เอาซ้อนไปให้อ้ายเพิ่น
กึบ <laughs> มีสูบบ่ ไหวบ่ ฮ้อนเด้ สองขวดใหญ่เด้นี่ครับ ผู้เดียวนี่ รุ่นผัดกะเพราบ่แล้วเนาะ เอามาตรฐาน มาตรฐาน เอาส่งท้าย
กินยำไปสิ
ข้าวใหม่ๆ อู้ แซ่บคัก
บ้าเจ้านี่แหละ
เอาซื้อแล้ว คนละเบาฟัง
ไหน
รู้ปะ
โผล่ไปเลยอะ
ไง
โผล่ไปเลย
หมกแตงมาไปถึง
มวนเดะจุ่มนี่
ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
โผล่ไปแล้ว
แซ่บมาก มากินฝีมือผัดเขาเนี่ยมันเป็น
สวยมาก ย้อนไปกับไม่ได้โฆษณา